น้ำขึ้นชั่วโมงละประมาณ สองถึงสาม เซนเลยนะครับ เออ ตอนนี้ทางแขวงการทางหลวงก็ได้มาตั้ง เต็นท์กองอำนวยการแล้วนะครับ อยู่หน้า อยู่หน้าไอ เอ่อ ทางเข้าเขื่อนไอ้ทางเข้าอำเภอราศีสไลย รถมอเตอร์ไซค์ห้ามเด็ดขาดรถเก๋งห้ามเด็ดขาดครับ ต้องเป็นรถที่ใหญ่ โอ้ ไหลแรงมากทีนี้ครับ เมื่อวานยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ครับวันนี้วันที่ วันที่หกแล้วเอ้ยวันที่ห้าแล้วครับ อ่ะ มากันวิ่ง เขาว่าอยู่สะพานสองสูงประมาณ เกือบครึ่งเมตรนะครับ น้ำค่อนข้างจะแรง รายงานเวลานี้สิบห้านาฬิกานะครับอยู่ที่ทางเข้าอำเภอราศีสไลยครับ รถเล็กห้ามเข้าเด็ดขาดครับต้องเป็นรถ เอ่อรถ รถกระบะสูง แล้วก็รถบรรทุกหนักได้ครับรถเก๋งห้ามเด็ดขาด ตอนนี้เจ้าที่ เอารถลากรถที่เสียอยู่กลางสะพานสองมานะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็มี รถ เอาขึ้นรถสไลด์นะครับ ระดับน้ำครับดู ความสูงประมาณห้าสิบเซนเลยนะครับนี่ เออ โอ้ ลูกแห้งว่ะเฮ้ย มันบ่เฮ็ดไอ้หัวกันไว้นอ บูเนี่ยหัว โอ้ยน้ำฝั่งนี้ครับ เบาเด้อหรอกพี่เอ้ย แอบซ้ายไว้ครับ เออหมดนั่นเราเขาว่ามันลึกแห้ง ลึกสะพานสองเขาว่าประมาณเกือบเมตรเขาว่า โอ้ มาใส่แตก ที่ไปบ่ว่างัวไปบ่
พอผมมันอยู่ต่ำนะ
ขอตำบ่
เมื่อไหร่จะบาทอ่ะ
ขอขอให้เราได้ไหม ขอให้เราเนี่ย
ลากจะบาทอ่ะค่าเถอะ
เดี๋ยวได้ใส่เพื่อนแล้วเนาะ
ขอไม่มีขอไหม
เออ ง่วงกันลำบากพี่น้องโอ้ เอาไปใส่ในวันวันไหน
ผมไปภูขันครับ
ว้า รถง่วงก็ต้องลากเลยเนี่ยโอ้ย
มีขอไหม ผมมีมีมีอ่ะ
พี่น้องครับ ปีแรกเลยที่น้ำท่วมอำเภอราศีสไลยหนักรอบสี่สิบปีที่ผมอยู่ รถมอเตอร์ไซค์ผมจอดไว้ฝั่งนู่นหนึ่งคันแล้วครับ ฝั่งนี้หนึ่งคัน ไม่งั้นไปทำงานไม่ได้ครับ จอดไว้สองคัน แก้ปัญหาง่ายใครมีรถก็ไปฝากไว้ที่โนนน้องอึ่งนะครับมันจะมีเจ้าที่รอ อปปลของน้องอึ่ง แล้วก็มาจอดที่ สะพานอำเภอราศีสไลยหรือป้อมยามตำรวจฝั่งละคันนะครับมาทำงาน ไม่งั้นไม่ได้ทำงานครับมันท่วมหนักมาก หนักสุดในรอบสี่สิบปี เริ่มสูงแล้วเว้ย ต้องช่วยกันนะครับรถวัว นี่ตรงนี้มันหนักแห้งแล้วนี่สูงแห้งเลยตัวนี้ อ้าวรถเสียแล้วจอดเสียแล้วแค่นั้นน่ะ ใครจะไปทำงานที่ศรีสะเกษ ถ้ามีรถสองคันก็เอารถอีกคันหนึ่งจอดไว้ที่อำเภอราศีอีกคันหนึ่งจอดไว้ที่หนองอึ่งนะครับ ไม่งั้นไปไม่ได้ครับ เบ้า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  เบ้าเบ้ารถเสียครับต้องลากกันแล้วครับตอนนี้ เออ นี่เห็นบ่ ตัวนี้น้ำแห้งหน่อยขึ้นเห็นบ่นี่เนาะขึ้นโดนเนี่ยเนาะ ต้องขึ้นรถต้องขึ้นขึ้นน้ำมาละ
ต้องคืนรถต้องคืน
ดูมวลน้ำมหาศาลแล้วพี่น้อง แต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ พี่น้องเราก็ช่วยกันครับใครมีรถก็เอามาช่วยขนกันนะครับ น้ำจะมาอีกเยอะมหาศาลครับน้ำจากทางพิมายทางโคราชพิมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ รถเจ้าจะรับกับพ่อเด้อรถลาก ดีที่มีรถตัวเองจอดอยู่ฝั่งนู้นคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ครับ ฝั่งนี้จอดไปคันหนึ่ง จุดนี้เพิ่นน้องอื่นครับสะพานสอง น้ำท่วมถึง น่าจะประมาณ
ไหลบ่ได้นะ
ห้าสิบเซนเนาะ
น้ำไหลไปบ่ได้
เออไปไม่ได้ครึ่งครึ่งเมตรเลยครับ สะพานสอง โอ้ น้ำ ถ้ามันท่วมผ่านกันยังดีเนาะมันบ่ขามไหมเนาะ มันไหลบ่ขามไหม
ไหลบ่ขามก็เลยครับ
เออมันก็เลยตานรถ ตานรถตานรถ เอ่อ มีอีกจุดหนึ่งไหนเนี่ยจุดทางโค้งนี่ <laughs> จุดต่ำๆนะ เนี่ยตัวนี้ขนาด โอ้ยมวลน้ำ โอ้ โอ้ยแรงตัวนี้แรงมากเลยวะ เนาะไหลแรงตัวนี้ตัวนี้ โอ้ โอ้รถไฟเรียนสบายเลย เบาเด้อลูกพี่เด้อ ไฟน้ำหนัก โอ้ยบ้านนี่มันกระสมเว้ยบ้านนี่ กลางทุ่งเลยได้ไง <laughs> ไปหมด จ้ะ ถ้าเขาหนีมาอยู่ สูงกว่านั้นนี่ท่วมหมด ในที่สุดน้องวัวเราก็ผ่านมาถึงรอดปลอดภัยนะครับ น้องวัวเรา ยาวไหมครับ